ร้าน Gunman shop บริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และบริการใหม่รับเติม Premium Package มีบริการรับกดผลและกด game pass ใน map Blox Fruits กดเพชรใน map All Star และยังมีบริการรับฟาร์ม map Blox Fruits และโรปูนอีกด้วย ใครที่สนใจอยากจะติดต่อทางแฟนเพจ Gunman shop ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะทุกคน อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะ วันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน map Funky Friday นั่นเอง ก็ในส่วนของผู้พัฒนาเกมเขาได้ทำการ add อ่าของใหม่ๆมาเยอะมากๆเลยนะเองก็ให้ดูที่ด้านหลังป้ายได้เลยเนาะ ก็ได้ทำการอัปเดตเมื่อวันนี้เลยนะ เร็วๆนี้เลยนั่นเองก็จะทำการเพิ่มในส่วนของ Sky ก็จะเป็นแฟนคลับที่แบบว่าชื่นชอบในส่วนของ Boyfriend มากๆ แล้วก็ add ในส่วนของตัวละคร Carol มาด้วยนั่นเองจะเป็นเพลงเนาะ แล้วก็ในมีในส่วนของแอนิเมชันจะมีท่าแอนิเมชันทั้งสามเลยก็จะเป็นท่าของ Sky Carol แล้วก็ Riot Chill นั่นเองเนาะ แล้วก็ในส่วนของ setting ต่างๆ อันแรกเนี่ยเห็นบอกว่าจะเปลี่ยน decal ในการตั้งค่าได้ แล้วก็จะมีในส่วนของโหมด Portrait บนมือถือนะ อันนี้น่าจะทำให้คนบนเล่นบนมือถือมันง่ายขึ้นหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจเนาะ แล้วก็ในส่วนของ Middle Scroll เนี่ยจะเป็นการเลื่อนลูกกลิ้งเนาะ เอาง่ายๆจะเป็นเลื่อนการเลื่อนตรงกลางเอ่อบนบนคอมนี่แหละทุกคนสามารถไปปรับการตั้งค่าได้นั่นเอง แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการเพิ่มขนาดไซส์ขนาดลูกศรได้ด้วยนั่นเองให้เราไปปรับการตั้งค่าได้เช่นกัน ก็สำหรับอัปเดตที่ได้ทำการเพิ่มก็จะมีประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของเพลงดูซิว่ามันจะมีเพลงอะไรเข้ามาบ้างนะ เดี๋ยวเราจะรออยู่ตรงนี้ละกัน เออ ดูซิว่าจะมีใครมาเล่นกับเราหรือเปล่า อ่าโอเค ขอเลือกในส่วนของ Carol แล้วกัน เพลง Carol เนาะ ของ Carol จะมีอยู่สามเพลงเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเลือกมาสักอ่างอย่างหนึ่งละกัน แล้วก็ วี เอส Sky ก็จะมีสามเช่นกันเนาะ อืม เดี๋ยวเราจะยกมาอย่างละสองสองละกัน ถ้ามันไม่นานเกินไปนะทุกคน เดี๋ยวลองดูซิ อ๋อ อันนี้เพลงของ Sky ใช่ไหม อันนี้เป็นเพลงของ Sky นะทุกคน เพื่อนน่าจะเลือกมาเป็นระดับ normal นะ เออ มันก็ง่ายนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นโหมด normal <laughs> ไม่น่าพูดเลย ไม่น่าพูดเลย <laughs> ฝีมือตกไปเยอะจริงๆ ฝีมือตกอยู่ ได้อยู่แหละ แต่เราน่าจะแพ้นะ พลาดเยอะ เริ่ม <laughs> เริ่มมาแล้ว โอเค แพ้นะ ห่างกันนิดเดียวไม่เป็นไร โอเคมาเดี๋ยวเราจะเลือกในส่วนของเมื่อกี้เราเล่นเพลงของ Sky ใช่ปะเอ๊ะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะรออยู่ตรงนี้ละกันเนาะ เดี๋ยวเราจะรอเพื่อนเข้ามาละกัน เดี๋ยวเราจะเล่นโหมดหากัน ดูซิจะได้ไหมของ Carol ได้นะทุกคน โอเค อันนี้จะเป็น Carol หนึ่งนะ เดี๋ยวลองดู ประมาณหนึ่งนาทีเนาะ โหโห แป๊บนึงทุกคนขอใช้สมาธินิดนึงนะ ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย เริ่มไม่ค่อยชินมือแล้ว โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> กดพลาดไปนิดนึง โอเค ได้อยู่ได้อยู่ เราจะหลับเพลงของ Carol กับ Sky เลยละกัน เอ่อ เมื่อกี้ Sky เลยใช่ปะ แต่ต่อไปเดี๋ยวเราจะเลือกในส่วนของเพลง Sky ต่อละกัน เพราะอันนี้จะเป็นเพลง Carol หนึ่งเนาะ อืม โอเค โอเค ตอนนี้เราชนะนะ เดี๋ยวเราเลือกเพลง Sky ต่อไป ชึบมา ต่อปะ เพื่อนไม่ต่อ เดี๋ยวเรารอละกัน ดูซิว่าจะมีใคร เอากลับมาอีกละ โอเค มา เดี๋ยวเราจะเริ่มเพลง Sky เมื่อกี้เรา เมื่อกี้เพื่อนเลือกเพลง Sky อันนี้ไปนะ เป็นระดับ normal เดี๋ยวเราจะเลือกเพลง Forever ของในหมวด Sky ละกัน โอเค ดูซิว่ามันจะยากขนาดไหนนะ ชื่อเพลง Forever นะทุกคน มันช้าอยู่นิดนึงอะนะ เวลาถ้าเพลงช้าๆนะเราจะกดพลาดบ่อยมาก แล้วคือแบบรีบกดเนี่ยทุกคน น่ะ <laughs> โหรีบกด ไม่ค่อยชอบเพลงช้า เพราะว่ามัน มันไม่โทไม่ได้ใจมั้ง ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันทุกคน ต้องเพลงเร็วอะ เออ ถึงจะไม่ ไม่ค่อยแบบไม่เท่าไหร่ เออ ได้อยู่ <laughs> เพลงช้าแล้วโหลดทุกทีเลย ตอนนี้เพื่อนน่าจะชนะทุกคน เอาชนะเฉย เฮ้ย ชนะแบบงงๆ โอเค ไปเราจะเริ่มเพลงแค่เราสองละกันดูสิว่าเราจะได้เลือกเพลงนี้หรือเปล่านะ
Three, two, one,
เอาจริงๆนะ เอาใครเราได้เลือกนะทุกคน เอาง่ายๆคือโหมดสองโหมดนี้นะของ Sky แล้วก็ Carol เนี่ยเพลงมันไม่ได้นานมากนะ เพลงอย่างละหนึ่งนาทีเนาะ ที่เป็นเฉดส่วนใหญ่นั่นเอง โอเค เดี๋ยวดูซิเพลงนี้ยากไหม อืม ได้อยู่ได้อยู่ อาจจะเงียบแป๊บหนึ่งนะทุกคน ใช้สมาธินิดนึง <laughs> พลาดจนได้ อืม เพลงนี้เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ โอเค มันจะงงๆตรงสลับสลับกันนะทุกคน เออ มันงงอยู่นะ <laughs> งงจริง โอ้เพลงนี้ชนะ โอเค ได้อยู่ ไปดูซิเรามีตังค์อยู่เท่าไหร่สามร้อยหกสิบหกซื้อไม่ได้นะกะว่าจะซื้อท่าของ เอ่อ คาราหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค แต่เราเริ่มเพลงเริ่มเพลงสกายอีกสักอันดี อันนี้ Manifest Manifest เนาะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วย เดี๋ยวเราจะเริ่มโหมดหาเอง อาจจะนี้จะเป็นเพลงสุดท้ายเนาะของเพลงของโหมดสกายแล้วกัน อืม เพราะว่ามีแค่สามเพลง ดูซิ เราได้เลือกไหมอะโอเค เราได้เลือกนะ เพลงนี้ โหมด hard เฮ้ย เพลงนี้เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ โอเค พาไปนิดนึง พอเพลงเร็วๆไม่ค่อยพลาดอะ งงเหมือนกัน เออ พลาดไปหนึ่งนะทุกคน <laughs> เพลงนี้ในโหมด Sky ดูดูจากทรงน่าจะยากนะ แต่ไม่ไม่ค่อยไม่มั่นใจว่าไอเพลง Sky ถ้าเลือกเป็นโหมด hard อะมันจะยากหรือเปล่าเนาะเพราะว่าตอนแรกเราเล่นเป็นโหมด normal ไงทุกคน โอ้โอ้โอ้ มันกดได้ไงวะเนี่ย <laughs> รู้สึกได้ว่าต่อไปเราจะต้องปวดมือนะ เริ่ม เริ่มแล้ว เออ ได้อยู่ <laughs> รีบไปไหน โอ้โห แล้วดูฝั่งเพื่อน โอ้ my god เมื่อกี้ฝั่งเพื่อนน่ากลัวมากเลยทุกคน ดีนะที่ไม่อยู่ฝั่งนู้น <laughs> โถ โอเค โอ้ เขาเจอคู่ไง โอเค เดี๋ยวเราจะรอเนาะ เป็นเพลงสุดท้ายก็จะเป็นเพลงแคโรลสามนั่นเอง โอเค ที่จริงเราขาดอีกห้าสิบเนี่ยเราจะสามารถโชว์ท่าใหม่ได้นะ เออ เดี๋ยวขอทำการเก็บ point ด้วยละกัน แล้วก็เดี๋ยวซื้อท่าใหม่มานั่นเองเนาะ โอเคทุกคน ในที่สุดก็ได้เพลงแคโรลสามสักที เพื่อเลือกทั้งแคโรลหนึ่งแคโรลสองเลยเนาะ โอเค มาเดี๋ยวดูซิว่าจะยากไหม เพลงนี้ทำนองดูช้าๆนะ มันอาจจะไม่ได้ยากมากหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องมาดูกัน ส่วนใหญ่เพลงแคโรลจะไม่ค่อยเร็วมากนะ ที่ดูมา พอช้าแล้วมันไม่โดนใจเลย รู้สึกว่าทำไมเล่นเพลงช้าแล้วมันยากกว่าเพลงเร็ว อันนี้ความรู้สึกของเรานะ ใครเป็นเหมือนกันนะ รู้สึกว่าเพลงเร็วยังดูแบบง่ายกว่าอีก <laughs> เพลงช้าแล้วมันกดแบบดูยากๆอะ เออ โอเค โอเค ฟู่มันมี point เท่าไหร่อ่ะ อีกแค่อันนี้เองทุกคน สิบกว่าเองมั้ง เดี๋ยวเราจะลองมาอันนี้กัน เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ point แป๊บนึง โอเค ไหนๆก็เลิกอันนี้ใหม่ก็เดี๋ยวเราจะลองแล้วกันเนาะสำหรับเพลง Sky ระดับ Hard นะ เพราะตอนแรกเราเล่นเป็นโหมด normal ก็เลยไม่มั่นใจว่ามันยากกว่า Manifest Manifest หรือเปล่าของโหมด Sky เนาะ แต่ก็ยังไง Manifest น่าจะยากกว่า ไม่ต่างจาก normal เลยอะอันเนี้ย อันนี้โหมด hard เนี่ยเพลง Sky เนี่ย โอเค ได้อยู่ อาจจะเงียบๆนิดนึงทุกคน ใช้สมาธิขั้นสูงอยู่ โอเค เรียบร้อย ดูซิว่า point เราเท่าไหร่แล้ว ไม่มั่นใจ อีกปุ่มนี้มันบางอีก สี่ร้อยห้าสิบสี่ แล้ว เดี๋ยวเราไปดูซิ อ่า เราสามารถซื้อท่าอะไรได้นะ จำไม่ได้เหมือนกัน ท่าที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นในส่วนของ Carol อ่า โอเค เราสามารถซื้อ Carol ได้ อ่า ในส่วนของท่าอันนั้นล่ะ อ่า ในส่วนของ Sky ใช้ point เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ Riot Shield เก้าร้อย point เนาะ โอเค เราสามารถซื้อท่า Carol ได้ อ่ะ แล้วก็ใช้เลยนั่นเองนะ ดูซิว่ามันจะยากหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองใช้ท่านี้ดูแล้วกันนะขอลองตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็นท่า Carol นะทุกคน อ่ะ ไหนๆเราก็เลือกท่า Carol เราก็ต้องเลือกเพลงของ Carol ถูกไหมล่ะ ดูซิ ท่านางยืนน่ารักอยู่นะ เราเนี่ยดูท่านะ นางดูนี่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  ประมาณนี้เลย ท่ายืนนางแบบ คิ้วคิ้วดี โอเคเนาะสำหรับ map Funky Friday ก็จะมีประมาณนี้เลยนั่นเองนะ อันนี้จะเป็นท่าของ Carol เนาะ แล้วก็ท่าของ Sky กับเอ่อ Riot Shield เนี่ย ใครที่สามารถ <laughs> ซื้อได้ก็ ลองใช้กันดูนะ เพราะว่า point เนี่ยไม่มีแล้วอะเนาะ สามารถให้ดูแค่ของ Carol ได้แค่นี้จริงๆ โอเคสำหรับใครที่อยากจะให้กลับมาเล่นแบบนี้อีกก็ลองยังอ่าอย่าลืมพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองสำหรับวันนี้เราก็จะจากไปกับ <laughs> เพลงของแครอลที่เรากดมั่วมากเลยวันนี้อ่าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะ